เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ฝนตกทั่วไทยกันเลยนะคะ แอดไม่ได้อัปเดตข่าวให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ เนื่องจากฝนตกหนักมากที่อุบล มีจังหวัดไหนบ้างที่ฝนตกหนัก คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาอัปเดตสำหรับการโอนจ่ายเงินประกันรายได้ยางพาราเฟสสี่ในวันนี้นะคะ สิบสอง พฤษภาคมใครที่ได้รับเงินแล้วมีเงินเข้าบัญชีแล้ว คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เรามาอัปเดตยอดจำนวนเกษตรกรชาวสวนที่จะได้รับการทยอยโอนจากธกสในวันนี้ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ โดยโอนจ่าย สอง เดือนคือตุลาคมและพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวบ สอง เดือนเป็น หนึ่ง ยอดนะคะ เจ้าของสวนกรีดเองนะคะ จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ราย เจ้าของสวนอย่างเดียวนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบสี่ ราย กรีดอย่างเดียวนะคะ หนึ่งหมื่นหกพันหกสิบแปด ราย รวมนะคะ รอบนี้อยู่ที่ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รายทีนี้มาดูคอมเมนต์คร่าวๆนะคะว่ามีจังหวัดไหนบ้างโอนเข้าแล้วและจังหวัดไหนยังไม่ได้โอนเข้านะคะ อย่าลืมเช็คสิทธิ์เช็คสถานะล่าสุดของตนเองนะคะ ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่เมื่อเช็คสิทธิ์แล้วเช็คสถานะแล้วได้รับสิทธิ์ เพราะฉะนั้นก็รอการทยอยโอนเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจากธกสนะคะ มาดูคร่าวๆว่ามีจังหวัดไหนเข้าบ้างนะคะ โดยเป็นการเป็นการอัปเดตข้อมูลสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางมาคอมเมนต์นะคะ จากเพจ Facebook สภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยาง มาดูว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะคะคร่าวๆนะคะมีทั้งรออยู่ที่รัตภูมิเข้าแล้วบุรีรัมย์ยังเลย นาจรวยอุบลราชธานีเข้าแล้วนะคะ สงขลาเข้าแล้ว สุราษฎร์นะคะเข้าแล้ว ส่วนจะเป็นอำเภอไหนตำบลไหนต้องไปเช็คกันอีกทีนะคะ นครศรีธรรมราชยังไม่เข้า เขาชัยสนเข้าแล้วนะคะ รัตภูมิยังไม่เข้า ยะลายังเงียบอยู่ พัทลุงใครเข้าแล้ว คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ศรีสะเกษยังไม่เข้า สตูลยังไม่เข้า สะเดาสงขลาคงจะไม่เข้าอีกแล้วงวดนี้รอกันนะคะ บึงกาฬเข้าแล้ว สุรินทร์ยังไม่เข้า นาทวีเข้าแล้วนะคะ ตรังอำเภอปะเหลียนยังไม่เข้า เกาะเต่าเข้าแล้วตอนตีสอง ชัยภูมิยังไม่เข้า คลองท่อมยังไม่เข้า โคราชเสริงสางยังไม่เข้านะคะ ยะลาเข้าแล้ว สงขลาเทพา ยังไม่เข้านครพนมยังไม่เข้านะคะ อันนี้คร่าวๆนะคะที่แอดไปดูรายละเอียดมาว่ามีจังหวัดไหนบ้างอำเภอไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้รอว่าจะมีการโอนเข้าบัญชีเราหรือไม่นะคะ อย่าลืมนะคะสำคัญอย่าลืมเช็คสถานะของตนเองว่าได้รับสิทธิ์ ถ้าเช็คสถานะแล้วได้รับสิทธิ์ก็ต้องรอนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับการโอนเงินในวันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ